สวัสดีค่ะ พบกับ SchoolGuru อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเราอยู่ในช่วง SchoolGuru Insider นะ เป็นช่วงที่เราจะมาแชร์ข้อมูลกันนะคะ Insight จากน้องๆที่ผ่านประสบการณ์โดยตรงมานะคะสำหรับวันนี้เนี่ยหัวข้อน่าสนใจมากๆนะคะแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคำถาม กับของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้นะคะ ก็คือเรียน EP กับ Inter ต่างกันยังไงนะคะ วันนี้เนี่ยก็ได้เชิญน้องอิงฟ้านะคะที่ผ่านการเปลี่ยนโรงเรียนมาเนาะทั้งเรียนอินเตอร์มาด้วยเนาะแล้วก็เรียน EP มาด้วยนั่นเองนะคะก่อนอื่นเนี่ยอยากให้น้องแนะนำตัวเองนิดนึงก่อนเลยว่าชื่ออะไรแล้วก็ได้เรียน
ได้
EP ระดับไหนแล้วก็ย้ายไปเรียนอะไรบ้าง
ได้ค่ะสวัสดีค่ะชื่ออิงฟ้านะคะก็เรียนโรงเรียน EP มาตั้งแต่อนุบาล3จนถึงป5ค่ะแล้วก็ move มาโรงเรียนอินเตอร์ ตอนมปลายค่ะ
ม.ปลายแปลว่าน่าจะต้องมี gap นิดนึงก็คือ
ใช่มี gap ใช่ช่วงนั้นไปเรียนต่างประเทศค่ะ
ได้เนาะแล้วก็เหมือนกับคือเคยสอนอิงฟ้ามาก่อนก็จะรู้ว่าอิงฟ้าไปเรียนที่อังกฤษมาแต่ว่ามีช่วงหนึ่งที่ติดโควิดเนาะก็เลยย้ายมาเรียนอินเตอร์ที่ประเทศไทยนั่นเอง นะคะอ่ะวันนี้ก็น่าจะได้ข้อมูลอัดแน่นจากน้องๆนั่นเองเนาะว่าผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้วก็เลยอยากจะถามค่ะว่า EP กับอินเตอร์เนี่ยในมุมของผู้เรียน เนาะคิดว่าต่างกันยังไงบ้างเอ่ย
อืมโอเคได้ค่ะค่อนข้างจะมีความแตกต่างกันนะคะหนูรู้สึกโอเคหนูรู้สึกว่าข้อแรกที่เป็นความแตกต่างที่รู้สึกโอเคเห็นได้ชัดแต่ว่ามันก็ควรจะพูดถึงก็คือ
อืม
การใช้ภาษา
อืม
โรงเรียนอินเตอร์แน่นอนอยู่แล้วจะได้รู้สึกว่าจะได้ภาษาที่เยอะกว่าแบบอันนี้ไม่ใช่แค่ในห้องเรียนแต่ว่าอันนี้คือหนูพูดไปถึงแบบใน environment ด้วยเพื่อนเราอยู่นอกห้องเรียน จะมีความแบบใช้ภาษาอังกฤษมากกว่า
ก็คืออาจจะมีการใช้ภาษาอังกฤษมากกว่าถ้าเป็นอินเตอร์ก็อาจจะมองว่าใช้ภาษาอังกฤษทั้งในห้องเรียน กับนอกห้องเรียนด้วย
ใช่ใช่
ทีก็คือสอนเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันถูกต้องไหม
ใช่ค่ะใช่ๆ
อืม ภาษาอังกฤษแต่ว่านอกห้องก็อาจจะสื่อสารเป็นภาษาไทยบ้าง ใช่ไหมเอ่ย
ไม่บ้างอะเรียกว่ามีแต่ภาษาไทยอย่างเดียวไม่มีภาษาอื่นเลย <chuckles>
โอเคเพราะฉะนั้นKey difference อันแรกก็เป็นเรื่องภาษาเนาะความแตกต่างอันแรกก็น่าจะเป็นภาษา
อืม
โอเคแล้วนอกเหนือจากภาษาแล้วมีอะไรอีกเอ่ยที่คิดว่าต่างกัน
อีกอันหนึ่งคือเป็น class size ค่ะ
อืม
คือหนูรู้สึกว่าในโรงเรียน EP เนี่ย คลาสมันจะใหญ่กว่า เหมือนตอนหนูเรียนมันก็จะมีเด็กประมาณแบบ30 30 นิดๆ20 ปลายๆ30
อืม
ต้นๆ ประมาณนั้น per แบบ1คลาส แต่ว่าในโรงเรียนอินเตอร์เนี่ย คลาสจะมีความเล็กกว่า จะแบบประมาณ 10 กว่าๆถึง 20 แล้วถ้ายิ่งโตไปคลาสมันก็จะยิ่งเล็กลงเรื่อยๆ เพราะว่าเราจะเรียนแบบ specialize
อืม
ในแบบวิชาของเราอย่างงี้คลาสจะไม่เท่ากัน และแต่ว่าพูดถึง จำนวนนักเรียนเนี่ยก็ คงต้องพูดถึงเรื่องความแตกต่าง in terms of แบบ diversity ของโรงเรียนด้วยค่ะ คือโรงเรียน EP ใช่ป่ะมันจะมีความ only เด็กไทยแบบ คือถ้าหนู
100%
จำความได้เออแบบไทยแบบไทยอย่างแบบ90% 95%อย่างเงี้ยก็จะมีแต่คนไทย
โอ
หรือถ้ามีเด็กฝรั่งมาก็จะค่อนข้างจะแบบ เขาก็จะเขาเรียกว่าอะไรอะ อาจจะสื่อสารได้ไม่มากอะไรเงี้ย
อืม
เออเท่ากับคนอื่น แต่ว่าในโรงเรียนอินเตอร์นี่จะมีความ diversity มาก จะมีเด็กต่างชาติเยอะมากๆค่ะ แบบ let it be แบบฝรั่งแบบ inter อะ English American หรือว่าแบบญี่ปุ่นเกาหลี หรือคนแบบไนจีเรียอย่างงี้
อืม
จะมีแบบหลายสัญชาติมากๆมากกว่า
อืม อืม
ใช่
โอเคเนาะก็อ่ะแตกต่างกันใน class size ด้วยแล้วก็แตกต่างกันด้วยสัญชาตินักเรียนด้วย
ใช่
โอเคนอกเหนือจากนั้นนอกเหนือจากภาษา นอกเหนือจาก class size แล้วยังมีความต่างในด้านไหนอีก
อืม อีกความต่างหนึ่งที่รู้สึกว่าส่งผลต่อ อะไรหลายๆอย่างแบบอันนี้น่าจะสำคัญมากคือเรื่องcurriculum ค่ะ ในโรงเรียน EP หลักสูตรมันจะมีความเป็นหลักสูตรไทยแบบหลักสูตรไทยทั่วไปที่ เหมือน it's like your typical แบบ หลักสูตรไทยอะ <chuckles> ไม่รู้พูดยังไงหลักสูตรไทย
ไทยจากกระทรวงศึกษาธิการปกติแต่ว่าแปล
อืม
แปลภาษาอังกฤษ พี่เข้าใจถูกไหม
ได้ได้ใช่ใช่แบบนั้นเลยค่ะแบบนั้นเลย
อา
หลักสูตรไทยจาก
กระทรวงศึกษาธิการ
Ministry of Education เอออันนั้น
แปลเป็นภาษา
แล้วก็แปล อืมใช่แต่ว่า โรงเรียนอินเตอร์จะมีความ ตามหลักสูตรของสากลค่ะคือมันแน่นอนมันก็แล้วแต่โรงเรียนเนาะมันก็จะมีหลายหลักสูตรแบบ English A Level American IB หรือว่า หลักสูตรแบบสิงคโปร์หรือ มีอะไรอีกอะ อืมประมาณนั้นที่แบบที่ใช้เสียส่วนใหญ่แต่ก็ ในความที่เขาตามหลักสูตรสากลเนี่ยมันก็จะทำให้เขามีมาตรฐานที่สากลด้วยตามกันมา
อืม อืม
อืมใช่
อ่ะอันนี้ก็คือในฝั่งเกี่ยวกับตัวหลักสูตรเนาะที่ต่างกัน แล้วมีอะไรอีกบ้างไหมเอ่ย
เรื่องคุณครูค่ะ คือ พูดถึงจำนวนคุณครูต่อนักเรียนก่อนแล้วกัน ในโรงเรียนไทยแน่นอนเวลามีเด็กมากกว่าเนี่ย แบบ teacher per student ก็เอ๊ยไม่ teacher per student ratio มันก็จะมีความแบบนักเรียนเยอะกว่าในโรงเรียน
อืม
EP เนาะ ในอินเตอร์คุณครูก็จะมีความโฟกัสที่เด็กมากกว่า
อืม
เพราะแน่นอนมีเด็กจำนวนน้อยกว่า
ค่ะ
แล้วก็อ๋อแต่พูดถึงถ้าเกิด in terms of สัญชาติคุณครูใน EP ของหนูที่เรียนใช่เปล่าก็ยังจะเป็นคุณครูฝรั่งอยู่ แบบเขาก็ใช่เป็นคุณครูฝรั่ง
อืม อืม
ใช่ๆๆๆแต่ว่าจะมีคุณครูแบบ homeroom แบบเหมือนเป็น teacher assistant ก็ยังเป็นคนไทยอยู่ค่ะในโรงเรียน EP ตั้งแต่แบบเด็กยันตั้งแต่แบบเหมือนป.1 ถึงม.6 เลยอะก็ทุกๆคลาสจะมีคุณครูคนไทยประจำชั้น
อืม
แต่ว่าใน
อืม
EP ในอินเตอร์ จะแบบ จะไม่มีคุณครู homeroom แบบคนไทยยิ่งโตไปเนาะ
อืม เป็นเรียกว่าจริงๆเจอครูฝรั่งหมด
ใช่ใน EP จะมี access ถึงคนคุณครูคนไทยได้ง่ายกว่าในอินเตอร์
อืม อืม โอเคได้ค่ะ แล้วมีอะไรอีกความต่าง
ได้ การบ้าน อันนี้น่าจะแบบน่าจะเด็กๆหลายคนน่าจะแบบว่าสนใจเรื่องนี้คือ อินเตอร์แน่นอนอยู่แล้วการบ้านน้อยกว่าเยอะมาก เพราะว่าเขา
จริง แม้กระทั่งระดับที่แบบ higher level เข้าไปก็ยังการบ้านน้อยกว่า
ยิ่ง higher ยิ่งแบบยิ่งรู้สึกว่าการบ้านยิ่งน้อยกว่า แบบเห็นเพื่อนนั่งทำแบบการบ้านแบบ20หน้าหนูแบบหน้าเดียวจบ <chuckles> คือโรงเรียนอินเตอร์จะมีความ push ในด้านกิจกรรมมากกว่าค่ะ
อืม
กีฬาดนตรี การแสดง ว่าไป จะ push ในด้านนั้นมากกว่ามิฉะนั้นเวลาเขา push ในด้านกิจกรรมมากกว่าเขาจะคือเขาบอกเลยนะว่าแบบเวลาเขา push เรื่องกิจกรรมอะเขาจะทำให้เขาจะเลยให้แบบเวลาการบ้านน้อยลง
อืม
แต่ว่าโรงเรียนไทยก็คือจะไม่ได้โรงเรียน EP จะไม่ได้มีความแบบเหมือน ส่งเสริมขนาดนั้นแบบก็คือเขาเหมือนแบบว่าให้การบ้านเยอะเพราะเนี่ยอาจจะแบบว่าเห็นความสำคัญของ การแบบศึกษาของ academic มากกว่า
อืม ก็คือถ้าเป็น EP การบ้านอาจจะเยอะหน่อยเนาะแต่ว่าถ้าเป็นอินเตอร์มีไหมก็มีแหละเนาะแต่อาจจะ
อืม ใช่
น้อยกว่า
น้อยกว่าน้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่าอ่ะโอเคเนาะอ่ะอันนี้น่าจะเป็นคำถามของใครหลายๆคนเรื่องการบ้าน อืม อ่ะแล้วก็มีอะไรอีกเอ่ยความต่าง
อืมอีกความต่างหนึ่งคือ facility ค่ะในโรงเรียนอินเตอร์คือหนูรู้สึกว่าแบบ facility มันจะมีความค่อนข้างครบมากกว่าแบบยิมหรือว่าเป็นห้องเล่นดนตรีทั้งหลายแหล่ facility จะแบบ เอื้ออำนวยมากกว่าถึงเด็กๆแต่แน่นอนมันก็ มากับแบบค่าเทอม นิดนึงเนาะเออ ใช่ใช่ใช่
ถ้าพี่พูดไปถึงเรื่อง facility ในเรื่องการ support เรื่องการเรียนด้วย
อ๋อใช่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 
อันนี้
support เรื่องการเรียนในอินเตอร์ก็คือมันก็จะมากกว่า ไปตามแบบ
อืม
ไปตามเขาเรียกว่าอะไร <chuckles> ตามค่าเทอมอะคือ
อืม
พอมันยิ่งค่าเทอมสูงเนาะมันก็จะยิ่งมีอะไรหลายๆอย่างเอื้ออำนวย let it be สิ่งของแบบจิมหรือว่าเป็นบุคลากรคุณครูอะไรอย่างนั้น
อืม
ใช่
แต่ EP ถามว่าก็ยังมี facility ถูกต้องไหม
โอ้มีค่ะมีเหมือนกันมี แบบ ก็จะมีแบบสำหรับทั้งดนตรีทั้งกีฬามันก็จะมีเป็นเรื่องปกติแต่ว่าอาจจะแค่ไม่เท่า EP เฉยๆแต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีอืม เออไม่เท่าอินเตอร์
อาจจะไม่ เออ แต่ก็ยัง
ใช่
support เหมือนกัน แล้วมีอะไรอีกไหมเอ่ย
โอเคความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งคืออันนี้อาจจะต้องย้อนกลับไปตอนที่เราพูดถึงเรื่อง curriculum เรื่องหลักสูตรการเรียนค่ะคือโรงเรียนอย่างที่แบบเกริ่นไว้โรงเรียนอินเตอร์เขาจะมีความแบบหลักสูตรมันจะมีความสากลเนาะมิฉะนั้นความอันเนี้ยมันจะทำให้เป็นความแตกต่างระหว่างโรงเรียน EP กับอินเตอร์เพราะว่า ใน อินเตอร์อะพอเป็นหลักสูตรสากลใช่ไหมคะโอกาสในการเข้ามหาลัย ต่างประเทศ มันจะมีโอกาสสูงกว่าเนาะเพราะว่าแน่นอนหลักสูตรสากลก็จะเป็นที่ยอมรับแบบglobally มากกว่ามิฉะนั้นในการเข้ามหาลัยทั้งหลายแหล่มันก็จะ พูดว่า พูดว่าง่ายกว่าแล้วกันเนาะมันก็จะมีความ process ง่ายกว่า
อืม
อืม
แต่อินเตอร์
ใช่
ก็ไม่ได้แปลว่าเขาเข้าไม่ได้เนาะ เพียงแต่ว่าอาจจะมี process ที่เยอะกว่าหรือเปล่า
อ๋อ EP ใช่ไหมคะไม่ E ใช่ใช่ EP ก็คือถึงแม้ว่าตามแบบแค่ใช้หลักสูตรไทยใช้หลักสูตรแบบเหมือนกระทรวงศึกษาเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะเข้าโรงเรียน แบบว่า university ต่างประเทศไม่ได้เพราะว่าหนูก็มีเพื่อนที่แบบจบโรงเรียน EP ก็ไปมหาลัยที่อังกฤษเต็มเลยแต่ว่าแค่ process อย่างที่บีบอกจะมีความ จะมีหลาย process มากกว่านิดนึง
อืม
ใช่
เนาะโอ้เยอะมากๆเลยความต่างมีอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมคะสำหรับแบบ
<chuckles> อืม
ความต่าง
อย่างคือรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นความต่างที่เห็นได้ชัดแล้วก็เจอมาจริงๆเลย
อืม
ทั้งหมดนี้ใช่ๆๆๆอืม
เนาะก็พี่ขอสรุปนิดนึงละกันเนาะจากที่ได้คุยกับอิงฟ้าไปนะคะที่ผู้มีประสบการณ์เนาะทั้งเรียนทั้ง EP แล้วก็อินเตอร์มาก็คือฟ้าบอกว่าเนี่ยสิ่งที่ต่างกันก็อาจจะเป็นเรื่องภาษา เนาะคือถามว่าจริงๆ2อันเนี่ยในห้องเรียนใช้ภาษาทั้งคู่เพียงแต่ว่า EP เนี่ยพอออกมาจากห้องเรียนไปเราก็อาจจะสวิชไปเป็นภาษาไทยแต่อินเตอร์ด้วยความที่เพื่อนของเราอาจจะมีต่างชาติด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะยัง continue การคุยภาษาอังกฤษทั้งวัน มากกว่าเนาะอันนี้ก็คืออันแรกในเรื่องภาษา กับ2ก็คือ class size กับพวก nationality เนาะ class size ของ inter ก็อาจจะเล็กกว่าหน่อยนะคะ EP อาจจะจำนวนคนเยอะกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็จริงๆขึ้นอยู่กับโรงเรียนด้วย เนาะ
อืม
3 curriculum ที่ต่างกันใช่ไหมคะ EP ก็ยังคงหลักสูตรของ กระทรวงศึกษาธิการของไทยอยู่ เพียงแต่ว่า switch ไปเป็นภาษาอังกฤษเนาะส่วนอินเตอร์ก็จะเป็นหลักสูตรนานาชาติเลยเป็น curriculum สากลก็แล้วแต่โรงเรียนเลยนะคะว่าจะapply US หรือ UK หรือว่าสิงคโปร์ต่างๆเนาะที่แตกต่างกัน ครูนะคะก็จะมีความแตกต่างกันอย่างที่อิงฟ้าบอกไปเกี่ยวกับ teacher student ratio เนาะใน EP ก็อาจจะสัดส่วนนักเรียนอาจจะเยอะกว่านิดนึงนะคะอินเตอร์ก็ด้วยความคนจำนวนน้อยเนาะ ratio ตัวนี้ก็อาจจะน้อยกว่า เนาะแล้วก็ครูถ้าเป็นอินเตอร์ก็จะแบบ เป็นคนฝรั่งซะส่วนใหญ่เนาะแต่ EP ครูประจำชั้นที่ฟ้าบอกก็คืออาจจะเป็นคนไทย อยู่
อืม
นะคะการบ้าน เนาะ EP อาจจะเยอะกว่าเนาะส่วนอินเตอร์ก็อาจจะน้อยกว่ามีเวลาไปทำกิจกรรมนอกห้องเรียนอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ Facility จริงๆทั้งคู่มีหมด เนาะในเรื่องเกี่ยวกับ Facility ทางการเรียนแล้วก็นอกห้องเรียนเพียงแต่ว่าอินเตอร์ก็อาจจะเพิ่มมากกว่านิดนึงนะคะเนาะส่วนสุดท้ายก็คือในฝั่งเกี่ยวกับตัว opportunity ในการที่เราจะไปต่อต่างประเทศก็อย่างถ้าย้อนกลับไปก็คือ curriculum ด้วยความที่อินเตอร์เป็นสากลเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะง่ายกว่ากับการที่น้องๆเรียนอินเตอร์แล้วจะไป apply มหาลัยหรือว่าโรงเรียนต่างประเทศเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้แปลว่าคนที่เรียน EP มาจะไม่สามารถไปได้เนาะก็ยังสามารถไปได้เพียงแต่ว่าอาจจะมี process ที่เยอะกว่านั่นเอง นะคะ วันนี้ถือว่าน่าจะได้ไอเดียแล้วก็ข้อมูลนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ อย่างที่บอกก็คือจริงๆอ่ะ พี่อีฟก็เชื่อว่าจริงๆทุกๆหลักสูตรอ่ะมันก็มีจุดดีจุดเด่นของมันเนาะการที่เราจะบอกว่าอันไหนดีกว่ากันเนี่ย เราไม่สามารถพูดได้จริงๆเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของที่บ้านด้วยนะคะ ความพร้อมของเด็กวัตถุประสงค์ของที่บ้านและเด็กต่างๆนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะใช้เป็นในการประกอบตัดสินใจได้เนาะถือว่าเป็นข้อมูล support ในการตัดสินใจหลายๆบ้านนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณน้องอิงฟ้ามากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ